วันนี้เราจะมาเรียนการ
กูว่าชิงช้าหักอ่ะ
ตีคองก้าครับ โดย pattern ที่ใช้กันแพร่หลายครับ เริ่มจากใช้เป็นเบสครับ จะใช้ pattern นี้ใช้เบสกับลูกพิณครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ
เย็บหมีเขาตีคองก้าแล้วเดี๋ยวนะ
ไอ้นี่มันกองยาวด้วยป่ะ
เริ่มต้นอย่างดีเลยเฮีย เอาแล้วเริ่มเข้าสู่
เฮ้ยขอไม้สี่หน่อยดิ ไม้สี่
โจ๊ะตึงตึงโจ๊ะตึงตึง ตึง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  เอากองหลังเข้ามาได้แล้ว
ไม้สอง
เอาคางคกขึ้นวอลหน่อยแล้ว
ขอดมยานกระทบแป้งหน่อยดิ รัวรัวรัวโกกดิรัวโกกดิ
ขอบคุณครับ